โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของอำเภอน้ำพองนะครับ มีพื้นที่ อยู่3ตำบลนะครับ อยู่ที่ตำบลม่วงหวาน ตำบลกุดน้ำใส แล้วก็ตำบลหนองกุงนะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วย พี่น้องเกษตรกรในเรื่องของในช่วงของการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 แล้วก็ลดการว่างงานนะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ข้างหลังก็คือในจุดหนึ่งของอำเภอน้ำพอง ซึ่งมีทั้งหมดเกือบจะ 60 บ่อนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็น เจ้าหน้าที่นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะคะ จากสำนักงานเกษตรอำเภอน้ำพองนะคะ วันนี้ก็เข้ามาตรวจเยี่ยมสระของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1เกษตร1กลุ่มทฤษฎีใหม่นะคะ ของตำบลม่วงหวานของเรานะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่า เกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้จัดทำขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเกษตรกรที่มีปัญหายากจนนะคะ ซึ่งเกษตรกรได้รับการแก้ปัญหานะคะ ได้รับปัจจัยการส่งเสริมการเกษตรด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านพืช ด้านสัตว์ แล้วก็ ด้านอ่างน้ำนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ดีใจกับเกษตรกรด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ